สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้นะครับเอารองเท้า Asics มาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ตัวนี้ก็ออกที่ไทยเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ อาจจะเหลือเยอะก็ว่าได้ <laughs> อันนี้อันนี้ผมคิดว่านะ เพราะว่า Asics ในที่ไทยเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยแรงเท่ากับอเมริกาเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นงาน collab ระหว่าง Asics กับ ANDERSSON BELL นั่นเอง ในปีที่แล้วเขาออกมาอยู่ตัวหนึ่งเนาะก็เป็นงาน collab ของ Asics เหมือนกันนะครับ ตัวนั้นก็ค่อนข้างจะเป็นที่นิยมพอสมควรนะ ส่วนในปีนี้นะครับก็ออกมาอีกตัวหนึ่ง ถ้าเกิดเป็นงานของ ANDERSSON BELL จริงๆนะที่เป็นงานของเขาโดยที่ไม่ collab นะครับ ราคามันจะสูงมากนะในรองเท้าคู่หนึ่ง อันนี้บางคนอาจจะไม่รู้นะ ลองคลิกเข้าไปดูนะครับในเว็บไซต์ของเขานะครับ จะมีแบบทั้งเสื้อผ้าทั้งรองเท้าอะไรเงี้ย แต่รองเท้าเขาอ่ะจะมาในสไตล์ลักษณะแบบนี้เลย นี่คือเอกลักษณ์ของเขานะครับอ่ะเรามาดูกันนะว่าตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ กล่องมาในโทนสีครีมนะครับ แต่ว่าในส่วนตัวฝาเนี่ยมันจะแบบมีสีแบบรุ้งๆอะไรอย่างนี้นะ อ่า ก็ ในรุ่นนี้ออกมาอยู่สามสีนะครับ ตัวที่ผมหยิบมาตัวนี้นะครับคือสี Smoke Grey นะครับ และตัวนี้เป็นไซส์แปดครึ่งนะครับ ตัวนี้ผมเลือกไซส์แปดครึ่งเพราะว่า เอ่อเท่าที่ดูข้อมูลมาเนี่ย ถ้าเราใส่ตรงไซส์มันจะคับมากนะครับ เลยจำเป็นจะต้องบวกไปครึ่งไซส์นะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะว่าเป็นยังไงนะครับ ส่วนฝาด้านบนเป็นลักษณะแบบนี้ อืม ปึ๊บเปิดกล่องมานะครับ ไม่มีอะไรนะ กระดาษก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นกระดาษแบบธรรมดานะ เป็นงาน collab แบบ คือต้องบอกว่า Asics เนี่ยเวลาทำงาน collab นะ บางทีก็ไม่ได้แบบ หวือหวาอะไรอะ่ะ แต่รองเท้ามันออกมาดีนะ บางคนอาจจะติดเรื่องแบรนด์เนาะ แต่ว่าลองมาดูเรื่อง ของคุณสมบัติรองเท้าเนี่ย จะบอกว่า Asics เป็น แบรนด์แบรนด์หนึ่งนะที่ ใส่สบาย ต้องบอกอย่างนี้ ในโมเดลเนี้ย มันก็เป็นโมเดลใหม่ตัวหนึ่งนะครับ ที่ทาง Asics ออกมานะ อ่ะเรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้มันน่าสนใจหรือเปล่านะครับ ก็ในโทนตัวนี้เนาะ มันเป็น Smoke Grey แต่ว่ามันคล้ายๆดีไซน์แบบฉลาม เออ ตัวนี้นะ ก็เป็นอะไรที่แบบนิยมนะครับในสีนี้ สีนี้คือสีที่คนซื้อมากที่สุด ซึ่ง มีสีครีม สีครีมแบบเหลืองๆนะ ตัวนั้นตัวหนึ่ง แล้วก็อีกสีหนึ่งคือสีดำ ตอนแรกผมจะเลือกสีดำละ เพราะผมชอบนะครับ แต่ว่า พอเห็นตัวเนี้ยมันขายดีก็เลยเลือกมา เออ แปลกไหม เลือกมาเพราะว่ามันขายดีนะครับ <laughs> อ่ะ เรามาดูกันนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของ upper เนี่ย นี่เลย จะเห็นว่ามันเป็นหนัง นะครับ ในลวดลายของเขาเนี่ยทำออกมาได้ดีมากเลย ก็จะเห็น มีแบบระยงระยาง เป็นเชือกอะไรเงี้ย เห็นไหม สีเขียวนะครับ ตัวสีเทาลายๆนี่นะ ก็จะเป็นโลโก้ของ ASICS นะครับ จะเห็นชัดเจนเลย เห็นไหม แล้วก็มีหมุดตรงนี้นะครับ อันนี้คือเอกลักษณ์ของเขา แต่จุดที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือตัวนี้นะ ผมก็ไม่เคยเห็นรุ่นก่อนหน้ามาก่อนนะครับ เขียนว่า ANDERSSON BELL นะครับ ตัวนี้ ก็ ตัวนี้เป็นโลหะนะครับ เท่าที่จับนี่นะ เป็นโลหะนะ ไม่ใช่พลาสติก ลวดลายเห็นไหมครับ ก็จะมีลวดลายแบบเนี้ย คือเขา ดีเทลเขาเยอะนะ ในรองเท้ารุ่นเนี้ย ถ้าใครมองภาพปกตินะ มองรูปที่แบบโฆษณาอะไรเงี้ย อาจจะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ แต่เวลาเห็นรองเท้าจริงเนี่ย เออ ต้องบอกว่า ดีเทลเขาทำมาดีจริงๆนะครับ นี่ เห็นไหม ตัวนี้ก็จะเป็น ผ้านะครับ ตัวสีเขียวเนี่ยนะ เนี่ย ผ้า ผ้าเหมือนผ้าที่มันเป็นรูๆแล้วมีฟองน้ำอะไรอยู่ข้างใน มันจะนุ่มๆนะครับ ไล่ขึ้นมานะ ตัวนี้ก็เป็นหมุดอีกตัวหนึ่งนะ ก็ ลักษณะเด่นของตัวนี้อย่างที่บอกไปก็คือมีเชือกนี่แหละระโยงระยาง เชือกตัวนี้มันเป็นเชือกแต่ง แต่งรองเท้าให้มันแบบดูมี มิติ มีอะไรมากขึ้นนะครับ ก็อย่าไปเผลอแกะมันแล้วกันนะ ผมไม่รู้ว่าแกะแล้วมันจะผูกได้เหมือนเดิมหรือเปล่าเนาะตัวนี้ แต่ก่อนหน้าเนี่ยมันจะเป็นลักษณะ เป็นเหมือน เชือกแบบเชือกสลิงอ่ะไม่ใช่เป็นเชือกผูกรองเท้าแบบนี้ ตัวนี้มันคล้ายๆเชือกผูกรองเท้าเนาะแต่ว่า ตัวก่อนหน้าเป็นเชือกแบบสลิงนะครับ มันจะเหนียวเหนียวแข็งแข็งหน่อยตัวนั้น ตรงนี้ก็จะมีหมุดอีกสองตัวนะครับ เป็นโทนสีอย่างนี้ สีเหมือน copper เนาะ สีเหมือนทองแดงนะครับตัวนี้นะ แล้วก็โซนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นโทนเทา ก็จะมีเล่นแบบลายเส้นอย่างเงี้ย มันคล้ายๆฉลาม นะตัวนี้ ส่วน midsole นะครับ มาในลักษณะแบบหนาๆอย่างนี้เลย อยากบอกว่ารองเท้าเนี่ยเบามาก ตัวนี้เหมือนเป็นโฟมนะครับ เท่าที่จับนะ นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ ตัวนี้มันจะเป็นยางๆ ไม่ใช่เป็นพลาสติกนะครับ เป็นยางนะ ก็ใครที่ชอบ ASICS นะครับ ก็ลองไปดูนะ ในรุ่นนี้นะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะที่แบบสวยงามจริง ส่วนหัวรองเท้านะครับ มาในโทนแบบโฉบเฉี่ยวมาก แล้วก็ดีไซน์ได้โฉบเฉี่ยวมาก เราจะเห็นว่าเราจะเห็นแบบมีสีแบบขาว สีขาวแบบขาวเนี่ย ขาวมันไม่ขาวสนิทเนาะ แล้วก็มีผ้าใช่ไหม แล้วก็มีโทนเทา แล้วก็มีเทาเข้มอีกทีหนึ่ง ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นลายแบบลายฉลาม อืม นี่ดูกันใกล้ๆนะครับ เห็นไหม ดูผิวของเขานะ เนี่ยหนังของเขาใช้แบบคือหนังดี หนังพรีเมียมเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกลายหนึ่ง อ่า นี่คืองาน ASICS ที่แบบเป็นงาน collab ทำออกมาคือ คือดีอ่ะ ต้องบอกว่าดีจริงๆนะ ส่วนตรงนี้มีอะไรไหมเอ่ย เดี๋ยวขอดูหน่อย ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็รัดมาปกติ ไล่ขึ้นมานะ ลิ้นรองเท้านะครับ โอ้โห ผมไม่อยากจะแกะเลยนะ <laughs> ตอนแรกว่าจะแกะให้ดูเลย คิดไปคิดมาคงแบบลำบากมากเลย เราจะเห็นว่าเชือกผูกรองเท้าเนี่ย มันมีอีกชั้นหนึ่ง เห็นไหม แล้วมันมีทับไอ้เส้นเนี่ย อีกชั้นหนึ่งนะครับ อ่ะ ไล่ดูไปนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะ ก็จะเป็นทั้งผ้าอย่างเงี้ย ผ้าแบบผ้าตะข่ายสลับกับหนัง แล้วก็มีแถบนี่นะ เนี่ย สีเขียวๆเหมือน เหมือนเชือกผูกรองเท้าตัวเนี้ย เออ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด บอกไม่ถูกเลยนะ ไล่ไม่ถูกจริง ส่วนตรงนี้ อ่ะ ก็ยังร้อยเข้าไปในเชือกผูกรองเท้านะครับ มีตัว A อยู่ อ่า ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ลิ้นรองเท้านะ ก็จะเป็นแบบนี้ เขียนว่า ASICS นะครับ เป็นทั้งหนังทั้งผ้าตะข่ายนะ โห คือแบบโคตรดีอะ ทำมาดีมากเลย ผมชอบรองเท้าที่มีดีเทลอะไรอย่างนี้เยอะๆนะ แต่บางทีก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ ก็ลองดูตามภาพแล้วกัน ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ นี่ รูเชือกผูกรองเท้านะครับ ก็ค่อนข้างจะแบบ เออทำออกมา คือแบบตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนยังไงอะเป็นหมุดปะนี่นะครับ ข้างล่างก็จะไม่เหมือนข้างบนนะเห็นไหม ข้างล่างก็จะเหมือนแบบลายลายลายเส้นๆนะครับ เหมือนเคปล่าอะไรอย่างนี้ สวยนะครับ แต่รองเท้าคู่นี้นะใครพลาด ก็อาจจะแอบเสียดายทีหลังนะ ส่วนฝั่งด้านในนะครับ ก็คล้ายๆกับฝั่งด้านนอกนะนะครับ มันจะ มันจะคนละโทนกับฝั่งด้านนอก เวลาเราใส่เนี่ย มันจะดูเหมือนว่ารองเท้ามันถูกแบ่งครึ่งสีกันนะครับ นะ ผมจะพลิกรองเท้าให้ดูนะ เห็นไหม ด้านนอกมันจะดูสว่าง แต่ฝั่งด้านใน มันจะดูแบบเข้มขึ้นนะครับ เวลาเราใส่รองเท้าเดินเนี่ย มันจะเหมือนกับว่าเราแบ่งครึ่งสีรองเท้าเนาะ มันก็เลยทำให้รองเท้านี้มันดูเด่นขึ้นนะ เนี่ย เห็นไหมอ่าลักษณะก็คล้ายๆฉลามนะครับ อย่างที่เขาดีไซน์มานะ มันก็แหลมๆหน่อยเนาะ แล้วก็การใช้โทนอะไรเงี้ย แล้วก็มีการเล่นลวดลายของครีบฉลามอะไรอย่างนี้ เออ ส่วนด้านหลังนะครับ นี่เลย เห็นว่าพื้นเนี่ย มิโซเนี่ยมันหนามากนะครับ ตัวนี้ใส่สบายแน่นอน ไล่ขึ้นมานะครับ ก็มีโลโก้ของ ASICS อยู่นะ ตัวนี้เป็นพลาสติก ด้านหลังสวยไหม เห็นไหม ดีไซน์สวยมาก ส่วนบนสุดนะครับ ก็จะสกรีนนะ ตัวนี้เป็นสกรีน ANDERSSON BELL นะครับ นะมาดูเอาโซสักหน่อย เอาโซ เอาโซก็สวยนะครับ แปลกตาดี เป็นหลุมๆค่อนข้างจะเยอะเนาะ นี่เลย คือ detail รองเท้าทำออกมาดีนะครับ ตัวนี้นะ เรื่องของดีไซน์การยังไงอ่ะ การเอาเชือกเอาอะไรเงี้ยมาทำในสไตล์ของเขาเนี่ย ถือว่าดีเลยนะครับ แต่บางคนอาจจะไม่ชอบสีนี้นะ ก็ลองไปลองดูสีดำได้นะครับ สีดำก็สวยนะ สีดำมันก็จะใส่ง่าย ส่วนเชือกของเขาเนี่ยสีดำมันจะเป็นสีเขียวเข้มนะครับ มันก็จะไม่ทำให้มันโดดเด่นในลักษณะแบบนี้นะ แต่ผมคิดว่า ถ้าใครที่สามารถที่จะผูกอย่างนี้ได้นะก็ลองไปหาเชือกในลักษณะแบบเนี้ย ที่มันยาวหรือว่าไปเปลี่ยน เป็นอย่างอื่นก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นเชือกอย่างเงี้ยคือสามารถที่จะดัดแปลงจากตัวนี้ได้ นะครับ ก็คือเราคัสตอมให้มันให้มันดูโดดเด่นมากกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่อันเนี้ยคือลักษณะ ปกติที่เขาดีไซน์มานะครับ นี่ นี่แหละ ตัวฮุกนี่มันก็แบบ อย่างนี้นะ ตัวนี้มันจะแบบยึดยึดตายนะยึดตาย มันไม่ขยมันขยับไม่ได้นะครับตัวนี้นะ เนี่ย อ่า ก็สองข้างเหมือนกันนะครับสองข้างเหมือนกัน เนาะ ป้ายที่เขาให้มานะมีอยู่สามป้าย หนึ่ง สอง สองนี่ก็สองนี่เขาจะมีป้ายนี้เขียน Andersson Bell อยู่ด้านหลัง ส่วนอีกอันก็ นี่เลย ASICS อ่ะมาดู insole สักหน่อยนะครับ insole ก็สองข้างจะไม่เหมือนกันนะอ๋อตัวนี้แกะไม่ได้นะครับผมก็จะให้ดูอย่างนี้ฝั่งด้านซ้ายนะเป็นอย่างนี้นะแล้วก็เขียนว่า Andersson Bell นะครับ พื้นจะเป็นสีดำตัวสีจะเป็นสีเขียว ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง ปึ๊บอันนี้คือข้างขวา ก็จะเป็นโลโก้ของ ASICS นะครับเป็นสีเทา พื้นสีดำเหมือนกันนะครับ โอเคเรามาดู on feet คู่นี้กันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงนะ ผมใส่แล้วรู้สึกว่ามันนิดนึงอ่ะหลวมนิดนึงถ้าเราใส่ถุงเท้าที่มันหนานะมันจะพอดีนะครับ ในทรงรองเท้าเนี่ยแน่นอนตรงหัวรองเท้านะครับมันจะเรียว เนาะ ถ้าเราเลือกแบบเผื่อครึ่งไซส์นะมันจะหลวมนิดนึงนะครับอาจจะแก้ด้วยการใส่ถุงเท้าที่มันหนาขึ้นแต่ผมไม่ทราบนะครับว่าถ้าเราใส่ตรงไซส์เนี่ยมันจะบีบหัวเท้าเราหรือเปล่าแต่ ถ้าคนเท้าบานนะผมว่าให้เลือก เผื่อไปเลยบวกครึ่งไซส์นะครับในรองเท้ารุ่นนี้นะชัวร์ นะครับมันจะได้ไม่บีบในส่วน หน้าเท้าเราด้านบนนี้นะครับ อ่ะ ก็ถ้าใครมีโอกาสนะ ลองไปลองดูก่อนก็ได้นะครับในรองเท้ารุ่นนี้ผมไม่สามารถที่จะฟันธงให้ได้จริงๆนะครับในเรื่องไซส์ในรองเท้ารุ่นนี้นะ ลองไปลองดูที่ช็อปก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากซื้อจริงๆแล้วไม่มีโอกาสได้ลองนะ บวกไปเลยครับครึ่งไซส์ อ่า อันนี้ก็ยังไม่ได้หลวมมากนักนะ ก็มาแก้ด้วยการอย่างที่ผมบอกก็คือใส่ถุงเท้าให้มันหนาขึ้น นะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันสวัสดีครับ